ก่อนอื่นผมจะมาเล่าเรื่องระบบเผาผลาญในร่างกายให้ฟังก่อน ท่านจะได้มองเห็นภาพรวมนะครับว่าเวลาเรารับประทานอาหารเข้าไปแล้ว
ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นคาร์โบไฮเดรต โปรตีน หรือไขมัน
ครับ
ลำไส้เราก็จะต้องสร้างเอนไซม์มาย่อยอาหารนะครับ หลังจากนั้นก็จะดูดซึมผ่านลำไส้
ครับ
ผ่านไปยังน้ำเหลือง หมุนไปที่ตับกำจัดสารพิษออก
อืม
หลังจากนั้นถึงจะเข้าสู่กระแสเลือดนะครับ
อืม อืม
พอเข้าสู่กระแสเลือดแล้ว คราวนี้แหละก็จะเริ่มต้นของระบบเผาผลาญละ
อืม
ฮอร์โมนที่สำคัญที่สุดตัวแรกเลย ที่จะกระตุ้นระบบเผาผลาญเราก็คือฮอร์โมนไทรอยด์
อือฮึ
ฮอร์โมนไทรอยด์เนี่ยจะสร้างจากต่อมไทรอยด์ที่อยู่บริเวณคอของเรานะครับ คนไหนที่เป็นโรคไทรอยด์ต่ำต้องกินยาไทรอยด์ไปตลอดชีวิตนะครับ
อือฮึ
นั่นก็คือโรคที่เกี่ยวกับไทรอยด์ ซึ่งฮอร์โมนไทรอยด์ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวเหมือนตัวควบคุมระบบเผาผลาญในร่างกาย
อืม
ก็เปรียบเสมือนโรงงานที่ผลิตพลังงานเนี่ย ถ้าไม่มีหัวหน้าไม่มีคนมาควบคุมทำไหมครับงาน ไม่ทำฮะ
ไม่ทำ
อ่า ถูกไหม
ครับ
อ่า ร่างกายเราก็เหมือนกันครับ จะมีไทรอยด์ที่สร้างออกมาจากต่อมไทรอยด์
อืม
ไทรอยด์ที่สร้างออกมาจากต่อมไทรอยด์เนี่ย เอ่อ จะเจาะลึกไปนิดนึงละกันว่ามี ที สาม กับ ที สี่ นะครับ ทีสี่
อืม
จะสร้างออกมาในปริมาณเยอะ แล้วก็ ที สาม สร้างออกมาในปริมาณไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ว่า ที สาม เนี่ย ฤทธิ์แรงกว่า ที สี่ เยอะนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่
ครับ
ที สาม ต่ำๆเนี่ย ระบบเผาผลาญจะไม่ค่อยดี อ่ะ พอสร้างไทรอยด์ออกมาแล้ว
อืม
ไทรอยด์ก็จะไปกระตุ้นเซลล์กล้ามเนื้อ เซลล์ไขมันให้เกิดกระบวนการเผาผลาญ
ครับ ครับ
อ่ะ คราวนี้กล้ามเนื้อทั้งร่างกายของเรานี่เยอะไหมครับ ปริมาณ เยอะมาก ถ้าเทียบกับอวัยวะส่วนอื่นๆนะครับ
อืม ครับ
เอ่อ ที่เซลล์กล้ามเนื้อเนี่ย มันจะมีฮอร์โมนตัวที่สองที่มาควบคุมก็คือฮอร์โมนอินซูลิน
ครับ
ฮอร์โมนอินซูลินเนี่ยสร้างจากตับอ่อนในคนไข้ที่เป็นเบาหวาน มักจะสร้างฮอร์โมนตัวนี้ได้น้อยลงหรือว่าดื้อนะครับ
อืม อืม
พอฮอร์โมนอินซูลินเข้ามากระตุ้นเซลล์กล้ามเนื้อ เซลล์กล้ามเนื้อจะส่งตัวไปรับกลูโคส หรือที่ว่าที่เราเรียกกันว่าน้ำตาลนะครับ แต่จริงๆแล้วเป็นจากกลูโคสเลย ไปรับกลูโคสเข้ามาเพื่อเป็นพลังงานภายในเซลล์
ครับ
เมื่อเข้ามาเป็นพลังงานภายในเซลล์
อืม
มันจะผ่านอวัยวะเล็กๆตัวหนึ่งครับ
อืม
ลูกผมก็เพิ่งเรียนเองอยู่ป ห้า เขาเรียกว่าไมโตคอนเดรีย
อืม อือฮึ
ไมโตคอนเดรียนี้ถือว่าเป็นเตาเผาพลังงานที่เล็กที่สุดระดับเซลล์
อือฮึ
อ่า พอกลูโคสเข้ามาปั๊บ ก็จะเข้าสู่ไมโตคอนเดรียตัวนี้ เกิดการหมุน เกิดการหมุนเพื่อสร้างพลังงาน
อืม ครับ
ไอ้หมุนตัวนี้เนี่ยจริงๆเราเคยเรียนมาแล้วนะ ตอน
อืม
ม สี่ นะครับเขาเรียกว่า Krebs Cycle ถ้าคนเรียนวิทยาศาสตร์มาจะต้องได้ยิน
อืม
Krebs Cycle แล้วเราก็ท่องกันหัวบาน โดยที่ไม่รู้ความสำคัญของมันเลยว่ามันคืออะไรนะครับ
อืม อืม <chuckles>
นี่แหละคือเตาเผาที่จะหมุนติ้ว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 เนี่ยก็คือ Krebs Cycle ตัวนี้ อ่าพอกลูโคสเข้ามาผ่าน
อืม
Krebs Cycle เสร็จ มันจะถูกส่งออกไปยังผิวไมโตคอนเดรียชั้นนอก
อือฮึ
เกิดกระบวนการขนส่งอิเล็กตรอน ตัวนี้ก็สำคัญอีกตัวหนึ่งที่มันจะมีกลุ่มวิตามินอาหารเสริมที่มาช่วยตรง
อือฮึ อือฮึ
process หรือว่าตรงกระบวนการตรงนี้นะครับ
อืม
หลังจากนั้นเราถึงจะได้พลังงานเกิดขึ้น
อือฮึ
อ่า อันนี้คือกลูโคส
อืม
คุณเอกฟังแล้วพอจะเข้าใจบ้างไหมครับ ดูจะลึกซึ้งยากนิดนึง
<laughs> ก็คือจากอาหารที่เราเห็นเนี่ยด้วย ด้วยตาเรานะ เข้าทางปากเราเนี่ย กินเข้าไปก็ต้องผ่านระบบย่อยอาหารทั้งหมด แล้วก็สุดท้ายแล้วส่วนที่เล็กที่สุดของร่างกายก็คือเซลล์ใช่ไหมครับ แล้วในเซลล์ก็ยังมีส่วนเล็ก ๆ ที่เป็นส่วนประกอบเหมือนบ้านอีก มีห้องนอน ห้องน้ำ ห้องรับแขก ก็ต้องทำเอาไอ้
นี่คือห้องครัว อ่า
อา
เราพูดถึงห้องครัว
ก็ต้องเอาอาหาร ตรงนี้เข้าไปสร้างอีก ซึ่งกระบวนการทั้งหมดเนี่ยมันยิบย่อยเยอะแยะไปหมดเลย เพื่อสุดท้ายให้เรามีพลังงานใช้ เอ่อ ให้เราอยู่ได้อะ ไม่ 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 ถ้าเราไม่มีพลังงานเราก็ตายถูกไหม? <chuckles>
อ่า ใช่ครับ อ่า ซึ่งบอกไปแล้วนะว่ามีฮอร์โมนไทรอยด์ ฮอร์โมนอินซูลิน
ครับผม
ไมโตคอนเดรีย นะครับ อันนี้คือกลูโคสจบไป คราวนี้เป็นไขมันบ้าง
อืม ครับ
ไขมันเนี่ยที่เรากินเข้าไปถ้าเป็นกลุ่มโอเมก้าสามหกเก้า
ครับ
คือน้ำมันที่มีองค์ประกอบตัวนี้เยอะ ร่างกายจะไม่ค่อยเอามาสร้างเป็นพลังงาน ร่างกายจะแบ่งตัวนี้เนี่ยไปสร้างเป็นเยื่อหุ้มเซลล์ที่มีอยู่
อืม
สองหมื่น ล้านเซลล์ภายในร่างกายเนี่ยเขาจะแบ่งตัวนี้ไปนะครับ เพราะฉะนั้นจะไม่ค่อยเอาน้ำมันตัวนี้มาเผาผลาญเป็นพลังงานเท่าไหร่ แต่ตัวที่เอามาเผาผลาญได้ก็คือตัวกรดไขมันอิ่มตัว
ครับ
เช่นพวกน้ำมันหมูเนยพวกนี้เนี่ยเอามาสร้างเป็นไขมันได้รวมถึงน้ำมันมะพร้าวหรือว่า
อืม
เอ็ม ซี ที oil
อือฮึ
แล้วก็จะเอาไขมันที่สะสมไว้ตามร่างกายทั้งหลาย
ครับ
จะเอามาเผาผลาญนะครับ วิธีการเผาผลาญของเขาก็คือเขาจะต้องนำเข้าเซลล์ก่อน
อืม อืม
การนำเข้าเซลล์จะต้องใช้เอนไซม์ตัวหนึ่งนะครับ ก็คือ L-carnitine นั่นเอง เป็นตัวเอากรดไขมันสายยาวๆเนี่ยเข้าไปเบิร์นภายในเซลล์
อื ม อือฮึ
มันจะต้องมีตัวพาเข้าก็คือ
อือฮึ
L-carnitine
อือฮึ
อ่าหลังจากนั้นก็จะเกิดกระบวนการเผาผลาญที่เรียกว่า เบต้าออกซิเดชัน ไม่ต้องจำกันละกัน
อือฮึ
เป็นการเผาผลาญละกันนะครับ
อือฮึ
ก็จะได้พลังงานออกมา
อืม
ถามว่าสองกระบวนการการเผาผลาญกลูโคสกับการเผาผลาญไขมัน มันเกิดขึ้นตลอดเวลาไหม
อืม อืมให้ผมเดานะ
มันเกิดขึ้นตลอดเวลา อ่า
น่าจะเกิดขึ้นตลอดเวลา
ใช่ครับมันเกิดขึ้นตลอดเวลาแต่เกิดขึ้นในอัตราส่วนที่ไม่เท่ากัน
อืม
อันนี้สำคัญมากประเด็นตรงนี้
อือฮึ
คือถ้าเรากินร่างกายจะใช้กลูโคสก่อนครับเผาผลาญไขมันจะต่ำครับ
อืม อืม
ถ้าเราหยุดกินหรือว่าไปออกกำลังกาย
อือฮึ
แบบ cardio อย่างเงี้ยอ่ะวิ่งเหยาะๆสักชั่วโมงหนึ่งเนี่ย
อือ
การเผาผลาญกลูโคสจะลดลงครับการเผาผลาญไขมันจะเพิ่มขึ้น
อืม ก็คือยังไง ๆ ร่างกายต้องมีพลังงาน แต่แล้วแต่ว่า
ก็มีพลังงานแต่จะจากซอสไหนนั่นเอง
อา อ๋อ โอเค เข้าใจแล้วครับพี่หมอต้น
อ่าแล้วก็อันที่สามคือโปรตีน
ครับ
โปรตีนเมื่อเรารับประทานเข้าไปแล้วมันจะมีการกระบวนการย่อยสลายโปรตีนซึ่งตัวนั้นใช้พลังงานบางคนก็เลยบอกว่ากินโปรตีนเยอะๆช่วยเพิ่มการเผาผลาญถูกต้องครับมันจะช่วยในกระบวนการตัดหรือการย่อยของกรดอะมิโนทั้งหลายเนี่ย
อือฮึ อืม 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 อือฮึ
มันช่วยเพิ่มการเผาผลาญตรงคือใช้ใช้พลังงานมาเผาผลาญตรงโปรตีนเยอะขึ้นแต่โปรตีนจะไม่ถูกนำมาใช้เป็นพลังงาน
อืม อืม
ร่างกายจะเอาไขไขมันกับกลูโคสหรือว่าน้ำตาลก่อนนะครับโปรตีนเนี่ยเอาไว้แค่ท้ายเลยเอาไว้ใช้พวกนี้ไม่พอจริงๆถึงค่อยดึงโปรตีนมาใช้เพราะว่าโปรตีนร่างกายจะสำรองไว้ไปสร้างเป็นกล้ามเนื้อสร้างเป็นสารสื่อประสาทสร้างเป็นเอนไซม์หลายๆอย่าง
อืม อือฮึ อือฮึ ครับ
ร่างกายจะไม่ค่อยนำมาใช้ถ้ากินเยอะเกินไปก็ขับออกทางไตในรูปของแอมโมเนียนะครับแค่นั้นอ่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องพื้นฐานของการเผาผลาญในร่างกาย
อืม อือฮึ